ไม่แห้งพี่น้องคลิปต่อมาครับ ตอนนี้กำลังสิออกจากป่าแจ้งแล้ว นี่ครับ พื้นที่ป่าที่เฮาไปเก็บก็ได้ ตีนเขาไส้เขาซึ่งเขาเนี่ยแหละครับ เขาปลายบัตรปลายบัตรเกิน ปราสาทเขาปลายบัตรครับมันสิเทิงนี้เทิงเขาลูกนี่สิมีปราสาทสอง สองแห่งสองหม่อง เดี๋ยว มือรุ่นเดี๋ยวมือหลังคนละพวกขาสิขึ้นไปไทยปราสาทให้พี่น้องเบิ่งครับ มีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเอ่อเรื่องเล่าความเป็นมา อันยาวนานครับ สิพร้อมกันกับปราสาทเขาพนมรุ้งพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่า มันอยู่เขาคนละลูกคันขึ้นไปเทิงนี้ ไปแล้วอยู่หม่องบริเวณวัดเขาไปวัดนี่สิเห็นเขาพนมรุ้งครับห่างกันประมาณ สี่ถึงห้ากิโลพี่น้องเดี๋ยวเห็น เขาพนมรุ้งเออเออน้ำ ตอนนี้ลงแล้วครับ ลงมาหอดตีนเขาแล้วครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งซุ่มลูกซุ่มหลานเขาได้ว่าผู้ขาบ่ได้ปานใดดอกมือใหม่ มือใหม่มือใหม่ ได้ซ้ำนี่แหละ ซุ่มลูกซุ่มหลานเขาสิฟ้าวไปโรงเรียนครับเขา เป็น ข้าราชการ เขาเลยสิฟ้าวไปโรงเรียน ผู้ขาเลยมาเก็บน้ำเขา คนอยู่เทิงเขาหลายหลายซ้ำเอาบุญแต่วุ่นๆอยู่เสียงห้องใช้กันเสี้ยวซาอยู่ จักซุ่มไหนเป็นซุ่มไหน ผู้ลางคนก็มาแต่ตีสามตีสี่ก็อยู่ยาวจนว่าแจ้งครับ นี่ครับป้าเก็บเห็ดเนาะต้องขึ้นไปอีกย่างไปเรื่อยๆ แล้วถ้าผู้ใดหูแรงเกิดของเห็ดแล้วพี่น้อง หูแรงเกิดกับไป ตามจุดนั่นก็ได้เองแหละ นะครับพี่น้องย่าง กลับก่อนครับ มันย่างสลับไปพุ่นเลยใส่มึงได้ ได้อยู่ตัวนี้
ไหนของเรา
นี่เลยแอะแงะอยู่เลย
เออจะไม่มุ่นปุ้ยปุ้ยเหมือนเจ้าของเลยพุ่นของยายเพ่ง
นี่เอาตัว อันนี้ก็หลายเติบอยู่ของอีตุกเนี่ยแสดงว่าอีตุกได้หลายกว่าหมู่เออ
เราเห็บผิด
พี่น้องเบิ่งกระตานี่กระตานี่ ป้าเราไปตั้งแต่ตีสามกว่า อันนี้ผู้ขาของต่อไปว่ากัน <laughs> ได้หน่อยครับ น้องซุมหมู่นี้มันลอยลงทางนี่ มันได้บ่ไปเบิ่งมันกันครับ เขาสิฟ้าวไปโรงเรียน เอาสุมามือละซ้ำนี่ติ ใส่เวลามือละซ้ำเนี่ย โอ้น้อยโพด เบิ่งกระตาใหญ่ตัวเกิน โอ้ล้างบ่นี่ได้ล้างอยู่ติ
เอาไปร้านคานล่าง
ยออีนี่ไหม
เออของมันสวยของตีคือบานเลย
อีนี่ได้หลายเด้อ
ทั้งหน่อยทั้งบาน
มึงว่าถ้ากูได้เฮ็ดเท่าไหร่
เออแต่แต่
ของมึงเขาก่อนเอาไป เขาฝากไปโรงเรียนครับ เขาฝากไปโรงเรียนผู้หนึ่งสอนอยู่โรงเรียนละหานทรายผู้หนึ่งสอนอยู่ทางเฉลิมพระเกียรติ หลานเนี่ยลูกลูกพี่ชายไงนี่แหละครับ ทั้งสอง แล้วมื้อเช้าตื่นแต่ดึกมาหาเก็บเห็ด แล้วมื้อเช้าเอ้ยกลับไป แต่งตัวแต่งพาลูกพาเต้าไปโรงเรียน เพื่อนพี่น้องธรรมศาสตร์ อันแสนจะสดใส ร่มรื่นป่าเขาลำเนาไพร เหตุไฉนเล่าถึงอยู่ในเมืองโบ้ยเป็นขวัญด้วยบัดนี้ เอากลับไปทำมาหากินเนาะก็อยู่ในเมืองตัวเนาะ เพื่อความสงบ ความสุขอันแท้จริง บ่ได้เกิดว่าจากมีทรัพย์มีสินหลายดอกพี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นปัจจัยทั้งหมดดอกครับ แต่อยู่กับธรรมชาติ แต่อยู่กับ โลกแห่งความเป็นจริงนี่แหละว่าซื่อ ว่าชี ชีวิตเฮาก็ยัง พระพุทธองค์ตรัสเนาะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตอนนี้เฮาตั้งอยู่ครับเกิดเฮาเกิดแล้ว ยังแต่สิดับครับบัดนี้ ยังแต่สิดับ ดับก็คือการธาตุ ธาตุสลาย ธาตุสลายดินน้ำลมไฟสลายในร่างกาย ทำมาหากินเลี้ยงชีพเจ้าของสัตว์ตัวยามมีชีวิตอยู่ ดิ้นรน ผู้เฮ็ดถึกจารีตถือข้องก็ สงบสุข ผู้เฮ็ดบ่ถือผู้เฮ็ดผิดศีลก็เป็นทุกข์ เพิ่นสอนมาดีดีแต่ว่า รู้หมดแต่อดไม่ได้นี่ไหมพี่น้องสิเป็นเว้าของสันในส่วนมากคน ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ เว้ย ไปยัง ไปทีมงานคนคุมนน ทีมงานคนคุมนนครับ ต้นนี้ยังเนาะโอมัน มันเกี่ยวติแล้วปลูก โอ้ยหากูมาแปดเทียงเฮากูอยู่เนาะ อย่าปากอย่าปาก บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดครับ ก็หันขึ้นไปนี่แหละครับพี่น้องขึ้นไปเก็บเห็ดนะ ย่างบูปลาขวกๆขึ้นไปนี่แหละยุ่งไหมย่างมือเศร้าไหม ยุ่งกันไร ต้อง ถึงคันสวยมาเนี่ยก็สิเป็นแมงวี แมงวีแมงวันเนาะแนวในในป่าเนาะพี่น้องครับ อันนี้เป็นป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยครับพี่น้อง โอ้ในบ้านอยู่คุณครับในบ้าน บ้านยายแย้มวัฒนาบ้านโนนทอง ตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ย่อนไปทาง เกือบสิเป็น ตำบลเออตำบลสุดท้ายฝั่งหนึ่งติดประโคนชัยครับฝั่งหนึ่งติด ทางอำเภอบ้านกวดครับ บุรีรัมย์ ติดอำเภอประโคนชัยติดอำเภอบ้านกวด อีกฝั่งหนึ่งติดไปทางอำเภอนางรองครับ ห่างจากหม่องผู้ขายอยู่นี่ห่างจากเขาพนมรุ้งประมาณ ห้าโลครับห้าหกโลนี่แหละ แต่ว่าต้องข้าม ข้ามมานี่ไปยังสีเหลียวเห็นตอนนี้เขาไอ้เขาอันนี้บังอยู่ป่าบังอยู่เหลียวบ่เห็น เขาพนมรุ้ง ธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆครับ ฝั่งนี้เป็นป่าอ้อยของ พี่ชายไง คอกหมูเนาะคอกหมูคอกเป็ด เราอยู่แบบนี้ครับเรามักแบบนี้ ผู้ขาก็มักแบบนี้ เออถืกจริตแนวนี้ครับ ครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นถืกจริตแนวนี้ แตกสดๆเนาะหมาน้อยนี่เนาะ นี่บักหลายตัวนี่พี่น้อง ยามขึ้นหอนพร้อมกันบ่นี่ หอนแบบวังเวงเลยนี่ยามขึ้น สุดยอดแฮงพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เบิ่งคลิปเห็นเด้อครับมาอยู่ดงอยู่ป่า บ่ได้อยู่โดมสาวน้อยแล้วก็พุ่นละสองเดือนพุ่นละ ถ้ามี งานด่วนก่อนก็จังปีที่แล้วผู้ขาไป ซอยครับ รถ ของวงลำเพลินโชว์เนาะเปิดวงใหม่ แต่ปีนี้มันสแตนบายรถไว้ครบอัตราแล้วแหละบ่น่าสิยาก ที่กายผู้หาไปก่อนเปิดฤดูกาลประมาณแปดครึ่งเดือนครับ ที่นี่ก็สิเลาะๆผลแล้วครับ วันที่สิบพี่น้องอย่าลืมด้วยครับมีลูกมีหลาน ไปสมัครไปออดิชั่นครับที่โดมสาวน้อยสนใจเป็นศิลปิน ร้องเล่นเต้นรำครับมักให้การแสดง เชิญชวนพี่น้องมีลูกมีหลานหรือว่าตัวท่านเองก็ได้ครับ คือว่าเจ้าของมีความสามารถอายุบ่หลายปานใดก็ไปสมัครลองเบิ่งครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน